สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตอนที่ 1120 ของวันพีชมีชื่อตอนว่า แอตลาส ตอนนี้ แอตลาสเสียสละตัวเองเพื่อกลุ่มหมวกฟาง ขณะเดียวกันก็มีการเปิดเผยคนใหม่ในตระกูลดี ในตอนนี้ได้ให้แฟนๆ มากกว่าที่พวกเขาคาดหวังไว้ในฉบับนี้ โดยเป็นตอนที่น่าตื่นเต้น และคาดเดาได้ยากอย่างมากสำหรับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เมื่อต้นสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ตอนนี้มีการเสียสละครั้งใหญ่ รวมถึงการยืนยันรายละเอียดที่น่าตื่นเต้นมากขึ้น ตอนนี้ได้สร้างความชัดเจนว่าการต่อสู้จะไม่หยุดในช่วงเกาะเอ็กเฮดจนกว่ากลุ่มหมวกฟาง จะออกจากน่านน้ำรอบเกาะได้สำเร็จ การกระทำของ5ผู้เฒ่าในตอนท้ายที่ทำให้เห็นชัดเจนว่า พวกเขาไม่พอใจที่จะให้บอนนี่ คูมาหรือลิลิธออกจากเกาะนี้ไปได้โดยมีชีวิตอยู่ 5ผู้เฒ่าดึงทุกสิ่งทุกอย่างออกมา เมื่อกลุ่มหมวกฟางเริ่มหนีออกจากเกาะเอ็กเฮด เนื้อหาของตอนเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ย้อนหลังไปเมื่อ 26 ปีก่อนที่พังฮาซาศาสตราจารย์โคนเวอร์ขอร้องให้เวกาพังช่วยเหลือเขากับพันธมิตรในการวิจัยศตวรรษที่หายไป แต่เวกาพังปฏิเสธ เพราะเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ของรัฐบาลโลกในขณะนั้น เขายังชี้ว่าโคนเวอร์ต้องการใช้เขาเพื่อหาพันธมิตร โคนเวอร์จึงเปิดเผยชื่อจริงของเขาว่าแคลโอมดีโคนเวอร์ และบอกว่าพี่ชายของเขาถูกฆ่าต่อหน้าเขา เพราะมีชื่อดีในชื่อ โคนเวอร์รอดชีวิตมาได้ โดยโกหกว่าพวกเขาเป็นเพียงเพื่อนกัน โคนเวอร์ถามว่าเขาควรยอมรับโลกที่คุณสามารถถูกฆ่าได้ เพียงเพราะเป็นชื่อของคุณได้อย่างไร ดร.เวกาพังบอกว่า เขาจะลืมสิ่งที่โคนเวอร์เพิ่งพูด แต่เน้นย้ำว่าเขาไม่สามารถช่วยได้ โคนเวอร์ตอบว่า ด้วยการบอกว่าเสียงจากอดีตเรียกหาเขา และเมื่อเขาแก้ปริศนาศตวรรษที่หายไป ดร.เวกาพังจะไม่สามารถเพิกเฉยได้ ข้ามเวลาไปข้างหน้า4 ปี ซึ่งเห็นซีซ่ากำลังหัวเราะเกี่ยวกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โอฮาระ และชะตากรรมของโคนเวอร์ ดร.เวกาพังหันมองไปที่โปสเตอร์ ซึ่งเป็นนิโคโรบินที่เป็นที่ต้องการของรัฐบาลโลก ก่อนจะมุ่งหน้าไปยังโอฮาระ พร้อมกับดอกไม้สำหรับเพื่อนของเขา เขาเสียใจกับโคนเวอร์ที่ไม่ยอมใช้โอกาสในการหนีเพื่อรอดชีวิต เขาถามว่าการวิจัยของพวกเขาสำคัญขนาดนั้นจริงหรือไม่ ที่จะต้องส่งต่อและใครจะตามรอยพวกเขาหลังจากเหตุการณ์เช่นนี้ กลับมาสู่ปัจจุบันที่ดร.เวกาพังกำลังทำสิ่งนั้นอยู่ และอ้างคำพูดของโคนเวอร์ตลอดทาง นิโคโรบินเป็นหนึ่งคนที่นั่งฟังและกำลังร้องไห้อยู่ หลังจากนั้นฉากเปลี่ยนไปที่เกาะเอ็กเฮดที่โซโรบอกว่าพวกเขาควรออกเดินทาง อย่างไรก็ตามลิลิธอธิบายว่า แม้แต่การโจมตีเล็กน้อยจากสมาชิกกองกำลัง5ผู้เฒ่า นาซจูโร่จะทำให้พวกเขาไม่สามารถลงทะเลได้ แอตลาสมาถึงในขณะนั้นได้ทำให้ลิลิธสลบหรือได้ปิดอะไรบางอย่างในตัวเธอ จากนั้นเธอบอกคนอื่นๆ ให้ออกเดินทางและบอกว่าฝากลิลิธไว้กับพวกเขา ยอกคิดว่าลิลิธเสียชีวิตแล้ว แอตลาสเข้าไปขวางนาซจูโร่ ขณะที่จินเบและโซโรเข้ามารับหน้าที่และบอกลูกเรือให้ออกเดินทางและไม่เสียโอกาสนี้ หลังจากนั้นเรือออกตัวด้วยโดคูเบิร์ดในขณะที่แอตลาสถึงตัวนาซิจูโร่และพาเขาขึ้นไปบนท้องฟ้าห่างจากเรือ ฉากเปลี่ยนไปที่ชายฝั่งทางเหนือของเอ็กเฮด ขณะที่ข้อความของดร.เวกาพังยังคงดำเนินต่อไป กองทัพเรือกำลังตั้งคำถามเกี่ยวกับรูปร่างของห้าผู้เฒ่า และสถานการณ์ทั่วไป ในขณะที่ลูฟี่กำลังพูดคุยกับหุ่นยนต์ยักษ์ อีเมดเรียกลูฟี่ว่าจอยบอยแต่ลูฟี่ไม่รู้จักชื่อนี้ อีเมดกล่าวว่า เขามาเหมือนเดิม และศัตรูของจอยบอยคือศัตรูของเขา เขาบอกว่าเขาดีใจที่ได้ต่อสู้เพื่อจอยบอยอีกครั้ง โดยบอกว่าเขาจะปกป้องเขาจากอันตราย ขณะเดินไปหาห้าผู้เฒ่า โจรสลัดนักรบยักษ์จึงถามว่าอีเมดเป็นเพื่อนหรือไม่ ทำให้ลูฟี่เล่าการสนทนาของพวกเขา อย่างไรก็ตาม พวกเขาบอกว่าพวกเขาไม่ได้ยินอะไร แปลว่าอีเมดพูดผ่านเสียงของสรรพสิ่ง ซันจิสังเกตเห็นเรืออยู่ข้างบน ซึ่งโซโรกำลังบอกลูกเรือให้ยึดเรือไว้ให้มั่น นาซิจูโร่ถามแอตลาสว่าเธอวางแผนที่จะเสียสละตัวเองใช่หรือไม่ แต่แอตลาสตอบเพียงว่าเธอกำลังช่วยเหลือ ในขณะที่เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ ฉากเปลี่ยนไปยังด็อกเตอร์เวกาพัง ซึ่งกำลังพูดถึงลูกเรือของโกโรเจอร์ และความสำเร็จของพวกเขา ในทางกลับกันก็เปิดเผยชื่อจริงของโรเจอร์ให้ทั้งโลกรู้คือโกลดีโรเจอร์แทนที่จะเป็นโกโรเจอร์ ในขณะเดียวกันชอปเปอร์และอุซับกำลังเสียใจกับการเสียสละของแอตลาส ขณะที่ยอกดีใจที่รู้ว่าเธอเป็นเวกาพังคนสุดท้าย นาซจูโร่ถูกแอตลาสโจมตีจนครึ่งหนึ่งของศีรษะเขาระเบิด อีเมดเตรียมท่าต่อสู้ ในขณะที่เชฟเพิร์ดพุ่งเข้าใส่เขา อย่างไรก็ตาม การโจมตีของเขาล้มเหลว เนื่องจากร่างกายที่เก่าและสึกหรอทำให้อีเมดสูญเสียแขนซ้าย และส่วนหนึ่งของลำตัวซ้ายของเขา เชฟเพิร์ดใช้โอกาสนี้กระโดดเพื่อโจมตีอีเมดและบอกกับบอนนี่และคุมาว่า เขาจะไม่ให้พวกเขาหนีไปไหน อีเมดคิดถึงร่างกายที่สึกกร่อนไปมาก และยอมรับว่านี่อาจเป็นเวลาที่จอยบอยเคยบอกกับเขา เขาบอกกลับจอยบอยว่าเขาจะต้องใช้มันแล้ว ขณะที่เชฟเพิร์ดและวอลคิรีวิ่งเข้าใส่เขา ในที่ฉากสุดท้ายของตอนนี้ นักโทษในอิมเพลดาวต่างตกใจต่อการเปิดเผยชื่อจริงของโกโรเจอร์ที่มีคำว่าดี ด้วยการออกอากาศของดร.เวกาพังที่ใกล้จะจบลง การหักมุมโดยการเปิดเผยรายชื่อตระกูลดีคนใหม่ การเสียสละของแอตลาส และตอนนี้ยังมีการทำให้เนื้อเรื่องเริ่มชัดเจนมากขึ้นโดยอีเมดกำลังที่จะใช้การโจมตีขั้นสุดท้ายกับ5ผู้เฒ่า ด้วยตอนที่เหลืออีกไม่กี่ตอนในช่วงนี้ แฟนๆ สามารถคาดหวังว่าการต่อสู้จะดำเนินต่อไป จนกว่ากลุ่มหมวกฟางจะออกจากน่านน้ำของเกาะเอ็กเฮดได้สำเร็จ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด sub แล้วพบกันใหม่ในการผจญภัยครั้งต่อไป ขอบคุณครับ